อันนี้อันนี้เราพร้อมกันหรือยัง อ่าพร้อมพิมพ์พร้อมให้หน่อยครับ เดี๋ยวผมจะได้ไปเลยในเรื่องของ PA Sell PA Sell เนี่ยเราจะมีทั้งหมด ห้า รูปแบบ อันนี้จะเป็นสัญญาณกลับตัวจากขาขึ้นเป็นขาลง โอเคครับ งั้นเดี๋ยวผมมาเริ่มกันเลย อ่ะ เดี๋ยวผมจะวาดให้บริเวณแนวต้านเลย เราจะได้ใช้เป็นจุดสังเกตกัน เพราะเวลาใช้สังเกตในเรื่องของจุดกลับตัวเนี่ย เขาจะสังเกตใกล้ๆกับแนวต้านเนาะ จะใช้งานได้ดีที่สุด มา PA Sell จะประกอบไปด้วย ห้า รูปแบบ รูปแบบแรกก็จะเป็นที่มีเนื้อเทียนน้อยๆ แล้วก็มีไส้ยาวๆที่อยู่ทางด้านบน ก็จะมี สอง ตัว จะมีที่เป็นสีแดงกับเป็นสีเขียว อ่า เราได้แล้ว อันนี้คือรูปแบบแรกครับ เมื่อเกิดสัญญาณแบบนี้เกิดขึ้นใน time frame ที่เราตั้งไว้เนาะ ไม่ว่าจะเป็น เอช หนึ่ง เอช สี่ เอ็ม สามสิบ สัญญาณพวกนี้จะเป็นการบ่งบอกว่าเริ่มมีแรงขายเข้ามาแล้วนะ เราควรที่จะหยุด buy ก่อน แล้วรอ confirm ว่าเขาต้องการที่จะขึ้นต่อหรือลงต่อ อ่า และการ confirm ที่จะลงต่อได้เนี่ย เขาก็จะต้องมีแท่งเทียนที่สามารถปิดต่ำแบบนี้ได้ เราถึงจะเริ่มโฟกัสหน้า sell อ่ะ พอมีแท่ง confirm ลักษณะนี้แล้วครับ จุดที่เราสามารถเข้า sell ได้เลยนะ จุดแรกก็จะเป็นตั้งแต่ราคาปิด เขาปิดมาปุ๊บ เปิดแท่งใหม่มาเราสามารถ sell ได้เลย การ sell ที่บริเวณนี้เลยครับ มันจะมีความเสี่ยงอยู่อย่างหนึ่งก็คือจุด เอส แอล เราจะกว้าง แล้วก็เวลาขาดทุนเนี่ย เราจะขาดทุนเยอะหน่อย กดหลอตได้น้อย แต่สำหรับใครที่รอให้เขาย่อไปได้ อย่างน้อยก็ขึ้นย่อลงไปครึ่งแท่ง หรือไปหาจุดที่มี volume สูงแบบเมื่อกี้เนี้ยที่ผมหาจาก เอช หนึ่ง ลงไป แล้วไปเจอใน เอ็ม สิบห้า ว่าโอเคใน เอ็ม สิบห้า เนี่ยมีโซนหน้าเข้า sell อยู่นะ อืม นั่นแหละครับ คือการหาจุดที่ อ่า มี อ่า โซนที่มีนัยสำคัญ แล้วก็หารอจุด confirm กลับตัวเพื่อลดระยะ เอส แอล ให้มันเล็กลง ให้มันสั้นลง เพื่อที่จะเพิ่มขนาดหลอตให้มันใหญ่ขึ้น แล้วจุด ที พี เราก็จะอยู่ที่โซนเดิม ไม่ว่าจะเป็นแนวรับถัดไปหรือจุด run trend ที่มันอยู่ไกลที่สุด ถ้าเราสามารถ run trend ได้ อันนี้อยู่ที่ว่าเราสามารถถือออเดอร์ได้นานแค่ไหน อ่ะ พอเราเลือกได้แล้วว่าเราจะเข้า sell ที่โซนไหนใช่ไหมครับ จุด เอส แอล ของเราก็จะมี สอง โซนเลย ก็อย่างแรกคือ เอส แอล ที่สูงกว่าไส้ของแท่ง confirm อันนี้คือจุด เอส แอล เอส แอล ถัดมาก็จะเป็นของจุดของสัญญาณ ก็คือ High ไส้ของสัญญาณเลย อันนี้อยู่ที่เราเลือกกัน แต่ส่วนใหญ่แล้วอ่ะผมจะใช้ Low ไส้เลยเป็นจุดสังเกต เพราะว่าถ้าราคาจะลงต่อได้ เขาจะต้องไม่ขึ้นไปเบรกไส้ด้านบน แต่ไส้ confirm เนี่ยมีโอกาสที่เขาจะขึ้นกลับมาเก็บเก็บ เอส แอล ก่อน จนกว่าจะมีการปิดแท่งถัดมา อ่า อันนั้นถึงเราถึงจะขยับขึ้นมาได้ มา อันนี้ก็คือสัญญาณแรกของเรา แล้วก็มีการ confirm จุดเข้า ต่อมาสัญญาณที่สอง สัญญาณที่สองจะเป็นแท่งเทียนประมาณสองแท่งครับ แท่งแรกจะเป็นการเท อ่า ยกตัวขึ้นมาของแท่งเทียนแรงซื้อ เกิดขึ้น หลังจากนั้นนะครับ พอเขาสามารถปิดได้แล้ว แท่งถัดมาเนี่ยครับ เขาจะมีการเทขายลงมา เขาจะมีแรงขายประมาณนี้ และจุดสังเกตว่าเป็นแรงขายชนะก็จะมีการเบรกไส้ก่อนหน้า อันนี้คือการ confirm นะครับว่าเขามีโอกาสที่จะกลับตัว พอเขามีการ confirm แล้วปุ๊บ จุดที่เราเข้าเหมือนเดิมเลยครับ ตั้งแต่ราคาเปิดแท่งใหม่ หรือเราจะรอให้เขาย่อลงไปในจุดที่มี volume สูง ก็คือ low ไส้ด้านล่าง แท่งเทียนภายในใน time frame ที่มันเล็กลง จุด เอส แอล ของเราอันนี้ใช้จุดเดียว ก็คือระหว่าง low ไส้เลย อ่า high ไส้เลยของเขาเลย ถัดมาลักษณะนี้ครับ ถ้าเราซูมไปใน time frame ที่มันเล็กขึ้น อ่า เล็กลง เราจะได้จุดที่มันแม่นยำขึ้น อย่างจุดนี้เราก็ซูมเหมือนกัน โอเคนะครับ เพื่อหาจุดเข้าเทรดที่ดีที่สุดแล้ว เอส แอล สั้นที่สุด อันนี้คือรูปแบบที่สอง แล้วก็วางจุดเข้าเทรดกับจุด เอส แอล อันนี้คือจุดสังเกตในรูปแบบที่สอง ถัดมารูปแบบที่สามครับ อันนี้จะเริ่มมีแท่งเทียนสามแท่งแล้ว เดี๋ยวเรามาต่อกันที่รูปแบบที่สามกัน รูปแบบที่สามเนี่ยครับ จะมีการวิ่งขึ้นของแท่งเทียนสองแท่ง หลังจากนั้นแท่งอีกแท่งหนึ่งครับ เขาจะเป็นแท่งที่มี volume น้อยๆ บ่งบอกถึงสภาวะว่า โอเค แรงซื้อเริ่มเบาบางแล้วนะ อาจจะมีแรงขายสวนเข้ามา แล้วพอเปิดแท่งใหม่ที่เป็นแท่งแรงขายครับ เขาสามารถปิดต่ำกว่าโซนพวกนี้ได้หมดเลย หลังจากนั้นนะครับเนี่ยเวลาเกิดแท่งที่สามเกิดขึ้นลักษณะนี้ อันนี้ก็บ่งบอกถึงสภาวะที่เป็นสัญญาณกลับตัวของแรงขายและก็เป็น PA Sell อีกรูปแบบหนึ่ง จุดสังเกตของเราก็คือนี่เลย แท่งเทียนแท่งแดงสามารถ break low ไส้ของจุดนี้ได้ เราจะไม่ค่อยได้นับชุดนี้นะครับ เพราะชุดนี้เป็นจุดที่ ถ้าเรียกชื่อของเขาตัวนี้เขาจะเรียกว่า doji ซึ่งจะไม่ค่อยส่งผลอะไร จุดที่เราสังเกตก็จะเป็นแท่งที่มี volume ใหญ่ๆหน่อยก่อนหน้าแท่ง doji โอเคนะครับ แล้วจุดเข้าเทรดของเราเหมือนกันเลย จะเป็น setup เดียวกันทั้งหมดครับ เหมือนกัน ก็จะมีเข้าได้ตั้งแต่ราคาปิด แล้วเปิดแท่งใหม่ขึ้นมากับรอให้เขาย่อไปหาจุดที่มี volume สูง หรือจุดที่มีนัยสำคัญ จุด เอส แอล ของเราก็จะอยู่ high ไส้ แต่ลักษณะอันเนี้ยเขาจะมีสิ่งที่แตกต่างกันอย่างรูปแบบหนึ่ง ถ้าเรามาใช้ confirm ใน time frame อย่างน้อย สอง time frame ขึ้นไป มันจะทำให้จุดเข้าออเดอร์ของเราดีขึ้น อ่ะ อย่างจุดเนี้ย ถ้าเรามองย้อนกลับมา เราดูก่อนว่าแท่งเทียนก่อนหน้าเนี่ยของแท่งที่มีแรงซื้อขึ้นมา เขาเป็นลักษณะไหน อ่า ถ้าเกิดเขามีช่วง volume น้อยๆ แบบนี้ อ่า ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดเขามี volume น้อยๆ ลักษณะนี้ ถ้าอ่ะชุดนี้คือ time frame เอช หนึ่ง เราซูมกลับมาใน time frame เอช สี่ เราจะเห็นแท่งนี้เป็นอีกรูปแบบหนึ่ง เดี๋ยวผมจะวาดให้ดู อันนี้คือจุดที่ราคาวิ่งมาจุดสูงที่สุด อันนี้คือจุดที่ราคาวิ่งมาต่ำที่สุด และเวลาจุดที่ราคาเปิด เขาจะอยู่บริเวณนี้ แล้วก็ลงมาปิดบริเวณด้านล่างจุดเข้าออเดอร์ของเรา อันนี้เราพอจะเห็นภาพหรือยังว่ามันเหมือนชุดไหนปึ๊บ อันนี้จะเป็นจุดของเนื้อเทียน แล้วก็มีไส้เทียนลงมา อ่า ถ้าเราเห็นน่ะ จะเห็นเหมือนรูปแบบแรกเลยใช่ไหมครับ แต่เขาอยู่กันคนละ time frame กัน อันนี้สัญญาณกลับตัวเกิดขึ้นใน time frame เอช หนึ่ง พอซูมเข้ามาใน เอช สี่ เกิดเป็นสัญญาณแบบนี้เกิดขึ้น อ่า เราก็จะเป็นการ confirm แล้วว่าในสอง time frame เนี่ย สัญญาณกลับตัวจากขาขึ้นเป็นขาลงให้เราได้เห็น เราก็สามารถมั่นใจแล้วว่าถ้าเราจะ sell ต่อไปเรื่อยๆ ก็ยังมีโอกาสที่จะสามารถทำกำไรได้ อันนี้คือการใช้ time frame ในการยืนยันเพื่อเพิ่มความมั่นใจในการเข้าออเดอร์ของเรา อ่ะ พอเรามองแบบนี้แล้วครับ มันก็จะเป็นผลดีกับเราด้วยว่า โอเค เราไม่ได้ไป bias อยู่ time frame เดียวนะ มันเกิดสัญญาณกลับตัวจาก ขาขึ้นเป็นขาลง แต่ว่าทำไมมันไม่ลงล่ะ อ่า ก็จะมีจุดสังเกตแบบนี้เพิ่มขึ้นมาว่าใน time frame ที่มันใหญ่กว่า มันสนับสนุนว่ามันจะต้องลงไหม ถ้าเขาสนับสนุนให้ลงราคาก็ลงได้ แต่ถ้าราคาเขาไม่ได้สนับสนุนให้เขาลงต่อได้เนี่ย ก็มีโอกาสที่เขาจะกลับตัวขึ้นไปต่อ โดยที่เขาเราเข้าเนี่ย เราก็สามารถทำกำไรได้เพียงสั้นๆเนาะ แต่สำหรับใครที่มองว่า โอเค จะต้องการที่จะถือยาวแต่ราคาไม่ไปชน ที พี สักที แต่ขึ้นกลับมาชน เอส แอล ก่อน เขาก็จะมีเหตุผลประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะวาดให้ดูอีกรูปแบบหนึ่งครับ ถ้าเกิดราคาเขาสามารถที่จะขึ้นต่อได้ ถึงแม้ว่าเกิดสัญญาณให้ sell แบบนี้ก็ก็ตาม เขาก็จะมีอีกรูปแบบหนึ่ง ถ้าดูจาก เอช สี่ แท่งนี้แล้วครับ มี volume buy สูงมากเลย กันมาแล้วก็ volume ลดต่ำลดต่ำต่ำลง อยู่ๆก็มีแท่ง เอช หนึ่ง แท่งนี้ครับ ทิ้งตัวลงมาสร้างสัญญาณกลับตัวให้เรา อ่ะพอเราเห็นแบบนี้ปุ๊บเรา sell เลย แต่พอซูมไปใน time frame เอช หนึ่ง นะครับ ราคาเขาเริ่มเปิดตัวตั้งแต่จุดนี้ อ่ะพอซูมไปใน time frame เอช สี่ นะครับ ราคาเริ่มเปิดตัวตั้งแต่จุดนี้ แล้วก็ลงมาปิดบริเวณนี้ จุดสูงสุดของเขาอยู่ด้านบน จุดเดียวกันเลย แต่จุดต่ำสุดที่เขาไปทำคือโซนด้านล่าง ระยะเนื้อเทียนของเขาครับก็จะเป็นแบบนี้ โดยที่เป็นแท่งของแรงซื้อ แล้วก็มีไส้เทียนยาวลงมา สรุปแล้วเวลาปิดของแท่ง เอช สี่ ก็ยังเป็นของแรงซื้อแรงขายที่สู้กันอยู่ด้วย volume ที่พอๆกัน ลักษณะนี้ครับมีโอกาสที่ราคาเขาจะยกตัวขึ้นต่อโดยที่สัญญาณกลับตัวตัวนี้จะใช้ไม่ได้ผล นี่คือเหตุผลหลายๆครั้งที่เกิดสัญญาณแล้วทำไมไม่สามารถเก็บ ที พี ได้ อ่ะ เราลองมองย้อนกลับไปใน time frame ที่มันใหญ่ขึ้นอีกทีว่า time frame ใหญ่เนี่ยเขาสนับสนุนแรงขายในจุดที่เราเข้าเทรดไหม ถ้าเขาสนับสนุนโอเคเราถือได้ แต่ถ้าเขาไม่สนับสนุนกำไรเล็กน้อยเราปิดเก็บกำไรเข้าพอร์ตเลย สบายใจกว่า แล้วรอใน time frame ใหญ่เขา confirm อีกทีว่าเขาต้องการที่จะลงหรือเปล่า ถ้าเขาต้องการที่จะลงต่อเราค่อยหาจุดเข้าเทรดเหมือนเดิม setup เดิมเลย หาจุดที่มี volume สูงในการเข้า โอเคนะครับ อันนี้คือรูปแบบที่สาม รูปแบบที่สี่เนี่ยจะเป็น pattern เดียวกันครับ จะเป็นสามแท่งเทียนลักษณะนี้เหมือนกัน แต่รูปแบบของเขาจะแตกต่างกันเล็กน้อย โดยที่ volume ของเขาเนี่ยจะมีลักษณะพอๆกัน เป็นแท่งแรงซื้อขึ้นมา แล้วก็แท่งที่สามจะเป็นแท่งแรงขายลงมาครับ แล้วก็ปิดคลุมแท่งก่อนหน้าทั้งหมดเลย อันนี้ก็คือสัญญาณกลับตัวอีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งจะคล้ายๆรูปแบบที่สามเลย เพียงแต่ว่าไอ้แท่งเทียนแท่งสุดท้ายเนี่ยครับ เขาจะไม่ได้เป็นแท่งเทียนเล็กๆ แต่จะมีขนาดพอๆกับแท่งเทียนก่อนหน้าทั้งสองแท่ง อพอเราได้แบบนี้แล้วจุดเข้าเทรดเราก็จะเป็น setup แบบเดิม จะเข้าเทรดไวไหม คนต้องการเข้าเทรดเร็วก็พอปิดแท่งปุ๊บเราเข้าเลย หรือเราจะรอชัวร์หน่อย รอให้เขาย่อกลับมาหาจุดที่มีนัยสำคัญ โซนที่มี volume สูงเราก็ค่อยเข้า หลังจากนั้นจุด เอส แอล เราจะอยู่ทางโซนด้านบน ก็เหนือ High ไส้ขึ้นไป อ่ะ อันนี้คือรูปแบบที่สี่ จะมองเหมือนเมื่อกี้เลย ถ้าเราจะ confirm ให้มันดีขึ้น เราซูมไปใน เอช สี่ ว่า พอเขาปิดตัวแท่ง เอช สี่ แล้วเขาสนับสนุนแรงซื้อหรือแรงขายเพื่อที่จะลงต่อไหม หรือว่ายังเป็นของแรงฝั่งแรงซื้ออยู่ เราก็อาจจะเก็บกำไรระยะสั้น แต่ถ้าสนับสนุนแรงขายเมื่อไหร่ เราก็ค่อยถือ run trend เข้าไปเลย ก็อาจจะเก็บ run trend ได้ถึงจุดแนวรับด้านล่าง ที พี หนึ่ง แนวรับที่สองที่เป็นแนวรับ day อันนี้ก็จะเป็น ที พี สอง ของเรา ถ้าวันนี้เราโฟกัสหน้า sell ต่อเรื่อยๆ โอเคนะครับ ต่อมา pattern สุดท้ายครับ รูปแบบสุดท้ายของแท่งเทียนนะแท่งเทียนเนี้ยก็จะมีลักษณะที่เป็นแรงซื้อขึ้นมาสูงๆเลยอ่ะทีนี้พอเขาขึ้นไปชนแนวต้านครับ ก็จะมีการเด้งกลับตัวลงมาอ่ะอันนี้รูปแบบที่ห้า รูปแบบที่ห้าเนี่ยจะแตกต่างกับรูปแบบที่สามกับที่สี่เพียงตรงที่ว่าเขาต้องใช้ทั้งหมดสองแท่งเพื่อกลืนกินแท่งก่อนหน้า รูปแบบลักษณะนี้ครับ เราก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน เพราะว่ามีการ confirm จุดนี้ เป็นสัญญาณกับตัวว่าเขาต้องการที่จะลงอ่ะต่อมาเราก็มาหาจุดเข้าเทรดของเรา จุดเข้าเทรดของเราก็จะมีตั้งแต่เมื่อราคาปิดตัวลง กับรอในจุดที่มี volume สูง ที่อยู่สูงขึ้นไป จุด เอส แอล เราก็วางเหมือนเดิมครับ จุด high ไส้อ่าอันนี้เวลาเราใช้รูปแบบสัญญาณการกลับตัวจากขาขึ้นเป็นขาลงอ่าเรียกรวมๆว่า PA Sell อันนี้คือรูปแบบทั้งห้ารูปแบบ